ช้ำที่คนไทยได้รับ จะต้องย้อนคืนกลับไปสู่แผ่นดินหงสา ด้วยมือของเรา ที่พวกเจ้าเรียกมันว่าเฉลย อันตัวพี่ หามีผลดีไม่ ที่จะอยู่ในกรุงอโยธยา ขอเพียงได้เห็นพระอนุชากล้าแกร่ง และรอวันที่จะกอบกู้บ้านเมืองคืนมาจากศัตรู พี่ก็พอใจ แม้นชีวิตต้องเสียไปก็หาได้เสียดายไม่ ถึงแม้นพี่จะเป็นหญิง มิสามารถจับศาสตราวุธลุกขึ้นสู้ได้ ดังเช่นชายชาตรี แต่ตัวพี่นี้ ขอใช้ชีวิตยอมเป็นองค์ประกัน ใช้อิสรภาพของตัวพี่แทนดาบแทนปืน
ศึกครั้งใหญ่ ระหว่างหงสาวดีเล็งสู่แม่ทัพหงสา
หากบุญบารมีของตัวเรา มีพอที่จะทำการกู้เอกราชกลับคืนสู่สยามประเทศได้เป็นผลสำเร็จแล้วไซ เราขอให้กระสุนจากพระแสงปืนนี้ ไปต้องยังขุนทัพของหงสาวดีทีเถิด
เสียงกระสุนจากพระแสงปืนต้นสุรกันมาแม่ทัพจากหงสาได้ถูกปลิดปลงซบลงริมฝั่งแม่น้ำสโต พอเหล่าทหารมิหวั่นไหว เข้าฟันแทงแหวนองค์ตกลงไป ชกาจไกรต้องปัดดัสกร จากนั้นสืบมาพระแสงดาบที่ใช้ในศึกครานั้นได้ถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยว่า
เนื้อที่จักไหลนองเต็มสมรภูมินี้ คือเลือดของพวกหงสา ขอจงรวมพลัง รวมใจ ให้เป็นหนึ่ง เพื่อประกาศอิสรภาพความเป็นไทยไว้ให้ลูกหลานเหลนในภายหน้าสืบไป
สมเด็จพระมหาธรรมราชาสวรรคต องค์พระนเรศวร ทรงขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา ทรงพระนามสมเด็จพระนเรศวร หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง ฟันด้วยพระแสงของง้าว สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกชายพระมาลาบินไป ซึ่งต่อมา ได้ถวายพระนามพระมาลานี้ว่า พระมาลาเบีย ทั้งสองพระองค์เข้าต่อสู้อย่างชายชาตินักรบ สมเด็จพระนเรศวรได้ที จ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่าย ต้องพระอังสาเบื้องขวาของพระมหาอุปราชา ตลอดจนประจิมุราประเทศขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนซบลงบนคอช้างในสงครามคชยุทธ